สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ดิว อริสราขอคำปรึกษา ช่วยคนเดือดร้อนด้วยการให้อาศัยในบ้านพัก แถมตกแต่งให้ใหม่ แต่พอย้ายออกกลับถอดไปยันแอร์ เหลือไว้แต่ซากรู ถามที่รู้สึกเนี่ยผิดไหม ทำเอาสาวดิว อริสราต้องมาโพสต์ปรึกษาผ่านเฟซบุ๊กหลังเจอเรื่องชวนงง เมื่อช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนด้วยการให้ที่อยู่อาศัยเป็นบ้านพักที่ตกแต่งปรับปรุงซื้อทุกอย่างในบ้านให้ใหม่ แต่พออีกฝ่ายย้ายออกก็ยกของที่อยู่ในบ้านให้แบบไม่คิดอะไร แต่อีกฝ่ายกลับถอดไปยันแอร์ที่ติดบ้าน จนเจ้าตัวสงสัยว่าที่รู้สึกอะไรนี่คือผิดไหม หรือเขาเข้าใจถูก หรือเราเข้าใจผิด โดยเรื่องราวทั้งหมดจากดิว อริสรามีดังนี้ค่ะ คิดยังไงกับคนที่ได้รับการช่วยเหลือ โดยให้ที่อยู่อาศัยเป็นบ้านพัก ให้อยู่สักพักในช่วงเดือดร้อน ตกแต่งปรับปรุงซื้อทุกอย่างบ้านให้ใหม่ พอถึงวันหนึ่งที่เขาต้องย้ายออก อะไรที่อยู่ในบ้านก็ยกให้ไปเลย ไม่ได้คิดอะไร เช่นทีวี แต่เขาถอดแอร์ในบ้านทั้งหมดไปด้วยเลย ทุกตัวเลยค่ะ ทิ้งไว้แต่ซากรูที่ไม่มีแอร์ คืออยากรู้จริงๆว่าที่รู้สึกนี่คือผิดไหม ว่าเขาเข้าใจถูก แต่ว่าเราเข้าใจผิดคะ ว่าการที่ให้คือเอาอะไรไปก็ได้ อยากถามความคิดเห็นว่าคนส่วนใหญ่คิดว่ายังไงกันคะ งานนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ ซึ่งก็มีคนที่มาร่วมงงด้วย มองว่าอีกฝ่ายไม่มีจิตสำนึก แต่ฝ่ายดิวใจดีไปไหน ซึ่งดิวก็ตอบว่า ความคุณแม่ไง บ้านเก่าไม่มีใครอยู่ มันก็พัง ก็โทรม ก็เลยจุดๆๆ สำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก .com อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ